ท่านผู้ชมฮะรายการ The People Show ของเราจะมีช่วงใหม่นะฮะตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเลย
ค่ะ
คือในช่วงประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึงว่าแปดโมงเนี่ยจะมีช่วงเที่ยวไปมูไป
อืม
กำไรชีวิต
กำไรชีวิต นี่วันนี้พูดคุยกับสองพิธีกรที่ไปถ่ายทำเดินทางมาทั่วประเทศเห็นบอกว่าไปต่างประเทศมาด้วยนะฮะเกี่ยวกับสายมูเนี่ยครับพี่อันและพี่ดาวนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่าน
ใช่ สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โฮ พูดถึงเรื่องมู
ค่ะ
คุณพี่ส่วนตัวนี้เป็นคนชอบมูอยู่แล้วไหม?
แหม
ชอบมากเลยค่ะ เรื่องมูนี้ไม่ได้เลยค่ะ
อ้อ แล้วตัวพี่อันล่ะคะ?
มากมาก
มากเลย
อืม
มันต้องมีจุดเริ่มต้นสิทำไมจู่ๆถึงชอบมูหรือหรือจริงๆเป็นคนชอบมาตั้งแต่ตั้งแต่หลายปีแล้วหรือว่ามากระแสช่วงนี้ก็เลยเราก็เลยไปมูแทน
ส่วนมากเราจะชอบมาตั้งหลายปีนะที่เราไปมูด้วยกัน
อือฮึ
ไม่ว่าจะไป
ค่ะใช่
ตามวัดหรือว่าไปสถานที่สำคัญสำคัญก็คือไปมูไปขอพรเอาพลังบวกเข้าชีวิต
อ่าฮะ
อา ไม่นึกออกแล้วฟีลคุณผู้ชมค่ะ
อ่าพลังบวก
จะเหมือนแบบว่าสองสาวไปเที่ยวด้วย
เออ
แล้วก็ทุกที่ที่เราไปอาหารก็อร่อย สถานที่จังหวัดก็น่าสนใจ แล้วก็มูแต่ละจังหวัดที่เราไม่ควรพลาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทีนี้ถ้าพูดถึงแบบว่าช่วงหนึ่งของรายการเที่ยวไปมูไปกำไรชีวิต เล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อืม
ก็ของรายการเที่ยวไปมูไปกับไรชีวิตนะคะ
ค่ะ
เป็นรายการเอ่อเป็นช่องรายการที่เอ่อ
พาไปเที่ยวท่องท่องเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริม
ใช่
อืม
พลังชีวิต มีเกณฑ์สาระความรู้ดีๆ ที่จะให้พลังบวกแก่เรา
อา อื
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่อง
ม
เออ
หาทุกๆเรื่องครบรสหมดเลยค่ะ และที่สำคัญที่ไปมูมาล่าสุดศาลาแก้วกู่
เออ
ที่ไหนคะ?
ค่ะ ศาลาแก้วกู่จังหวัดหนองคาย
ที่จังหวัดหนองคาย
อ๋อ
อ๋อหนองคาย
ใช่ค่ะที่มีประติมากรรมรูปปั้นหลากหลายแหวกแนวมากแล้วก็ได้ไปกราบสรีระของหลวงปู่บุญเหลือมาด้วยค่ะ
อา อือฮึเอ๊ะ อยากรู้ว่าพุทธคุณของท่านไปในทิศทางไหนคะ?
โอ้ยอย่างนี้สายมู
เมตตา
อ
เอือ
ม
แต่ถ้าอยากรู้จริงๆต้องไปมูด้วยตัวเองค่ะ
โอ้โฮ เห็นเขาบอกว่าจริงๆรายการในช่วงของราย
เออ
เอ่อ เที่ยวไปมูไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่านอกจากจะมีเรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของสายมูต่างๆแล้วเห็นบอกว่ามีเป็นละครเหมือนแบบฟีลแบบเป็นซีรีส์ซีรีส์เหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
มีซีรีส์ครบทุกรสเลยโหดมันฮาเศร้าปนน้ำตา
ยังไงอะ ค่ะ
อืม
จะมีดาราในช่อง
อา
ดาราในรายการมาร่วมแสดง
ครับ
อุ๊ยตายแล้ว
เพิ่มอรรถรสในในรายการ
คุณพี่สองท่านเล่นด้วยไหมคะ?
เล่นด้วยค่ะ
เล่นด้วย
ซีรีส์ของเรานี้ไม่ได้ถ่ายในแค่ไทยนะคะไปถ่ายถึงต่างประเทศเลยค่ะ
ประเทศมา อ่ะฮะ
อ๋ออ่ะดูดูดู
ดีเวอร์
ตัวอย่างของนักแสดงหน่อยนะฮะวันนี้มาสองท่านนะเชิญเลยชื่อน้องอะไรนะฮะเชิญเลยครับสวัสดี
ค่ะ
น้องเชอร์เบลค่ะกับน้อง
ครับ สวัสดีครับเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่
นี่ค่
เชิญเลยลู
อา
ะ
ก
รันเธอเลย
ะ
อ่า
ค่ะมาเลย
อ
มา
ค่ะ
อืม
า
สายมูเหมือนกันไหมคะ
สายมูนิดนึง
อืม
เดี๋ยวตัวเล็กตัวเล็กหนูมูเป็นด้วยเหรอลูกมูเป็นด้วยเหรอลูกอ่าแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนจะมูเราแนะนำตัวก่อนลูก
อ่า แนะนำตัวเลยค่ะ
น้องอารินค่ะ
ชื่ออะไรคะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอาลีนค่ะ
อ่าอายุเท่าไหร่คะลูก
ห้าขวบค่ะ
อายุห้าขวบเดี๋ยวแล้วหนูไปไปเป็นนักแสดงในช่วงนี้เหรอมูไปเที่ยวไปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปถ่ายที่ไหนจำได้ไหม ไปทำอะไรบ้างจำได้ไหม
ไปเป็นนาคีน้อย
เป็นอะไรคะ
เป็นนาคีน้อย
เป็นนาคีน้อยเหรอ สนุกไหมคะ
สนุก
ไปจังหวัดอะไรฮะของน้อง
หนองคายที่ไป
หนองคาย
หนองคาย
แล้วก็ไปสปปลาวด้วยค่ะ
พญานาค
ออกข้ามไปลาวด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะไปล่องเรือข้ามแม่น้ำซอมา
นะฮะ โอ้แล้วน้องอีกคนเหรอฮะ
ค่ะ อา
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเชอร์เบลนะคะ อ่า
เออเชอเบลเล่นเป็นอะไรลูกในซีรีส์
เล่น เล่นเป็น
นางเอกของเรื่องใช่ไหมคะ?
เล่นเป็นพญานาค เป็นพี่ของนาคีน้อย
อ๋อ
อ๋อเป็นพี่ของนาคีน้อย
อา เอ๊ะ อย่างงี้ไปถามนิดหนึ่งค่ะ แสดงว่าสมมุติว่าในช่วงหนึ่งของรายการเนี่ย เราก็ไปเที่ยวที่จังหวัดไหน เอ่อซีรีส์ของเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับจังหวัดนั้นไหมคะ
ค่ะ
ให้มัน
ใช่ค่ะ
อืม
สอดคล้องกันอย่างงี้ไหม?
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมงงตกลงเป็นรายการท่องเที่ยวหรือเป็นซีรีส์หรือเป็นอะไรยังไงฮะ
อือฮึ
ครบทุกอรรถรสเลยค่ะ
คือคือสัปดาห์นี้พี่อาจจะนำเสนอแบบเป็นรายการท่องเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งอาจจะเป็นนำเสนอแบบเป็นซีรีส์
ซีรีส์ละครใช่ค่ะ
ลี่อ่ะฮะ
อ๋อโอ
อ๋อ ไม่ได้รวมอยู่ใน ในวันเดียวกัน อย่างเงี้ยเหรอคะ รวมกันไหม?
อืม ไม่ได้รวมค่ะ
อ๋
อ๋อแยกแยก
ค่ะ
อ
แล้วแต่ตอนแล้วแต่ episode เอาเป็นว่าท่านผู้ชมผมมีตัวอย่างวันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูด้วย
ใช
ใช
ใช่
่
่
ไหมฮะ
ค่ะ
เออตัวอย่างนี่จะไปไปที่ไหนนะฮะที่เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
หนองคายค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ค่ะ
episode แรกไปที่หนองคาย
อืม
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทำไมเราเลือกไปที่หนองคาย เพราะอะไรอะคะ?
อืม
พอดีว่า
ช่วงที่ถ่ายทำเป็นช่วงเทศกาลออกพรรษา
ช่วง
อ
ใช
พอดี
าค่ะ
่
เราก็เลยจะไปมูพญานาคกันเห็นบั้งไฟ
ค่ะ
บั้งไฟพญานาคด้วย
พญานาค
ก็คือคุณพี่ไปเห็นมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ด้วยตาอย่างงี้ไหม?
ต้องติดตามในในดี
ตายแล้ว
ใช่ค่ะ
กว่าว่าเห็นไหม
โอ้
อยาก
ใช
อะอย่างนี้
เห็นอยาก่รู้มาก
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะฮะอ้าวตัวอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างก่อนฮะ
ค่ะ
โบยบินไปสุดปลายฟ้า แม้ว่ามันจะแสนไกล เที่ยวไปมูไป กำไรชีวิต
เราอยู่ที่สปปลาวนะคะ
เที่ยวไปมูไปจากเช้าจนเย็น พาไปมูพารวยฉันชอบเพมใจ พรุ่งนี้ฟ้ายังสวย ออกไปหากำไรชีวิตเริ่มต้นใหม่
ค่ะเป็นการบูชาสักการะแม่น้ำโขงนะคะ
กับเช้าอันเบิกบาน เที่ยวไปมูไปไปไป กำไรชีวิต
วันนี้เป็นวันออกพรรษาซึ่งชาวอีสานนะครับถือว่าเป็นวันที่ทุกคนจะร่วมทำบุญ เพราะฉะนั้นทางเทศบาลเมืองหนองคายก็ได้มีการจัดพิธีบวงสรวงนะครับเจ้าแม่สองนางซึ่งก็มีอาจารย์ก็มาทำพิธีให้
และวันนี้ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับเป็นวันออกพรรษาเรียกว่าบั้งไฟพญานาค
บั้งไฟพญานาคเนี่ยค่ะ คือเราแล้วแต่ว่าถ้าใครมีบุญก็จะเห็นหรือไม่มีก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงหรือเปล่าค่ะ
อันนี้มัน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 ก็ส่วนหนึ่งเป็นความเชื่อกันเนาะแต่ตามหลักการธรรมชาติปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วบั้งไฟพญานาคนี่มันมีตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์สมัยปู่ย่าตายายแล้วแต่ก่อนสมัยก่อนมันไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนี้เนาะ
ตรงนี้ ค่ะ ใช่ใช่หนูหนูเคยได้ยิน ค่ะ
ขึ้นแบบต่ำๆขึ้นต่ำๆแต่เดี๋ยวนี้ปรากฏการณ์ธรรมชาติคือทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นธาตุใต้น้ำอาจจะแปรปรวนอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่รับรองว่าสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่บั้งไฟขึ้นในลำน้ำก็มีที่เดียว
ค่ะ
นะครับมีที่เดียวนะครับคือจังหวัดหนองคาย
ที่จังหวัดหนองคาย
นะครับในลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมด
ในปีที่แล้วนี่มีสามร้อยแปดสิบกว่าลูก ย้อนไปปีนั้นย้อนไปอีกปีหนึ่งก็สองร้อยหกสิบนะครับย้อนไปอีกปีหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบกว่า
ครับ
แต่จุดที่จะขึ้นมากจริงๆก็คืออยู่ที่อำเภอรัตนวาปีนะครับ
น้ำเปเลยครับ
น้ำเปแถวน้ำเปรัตนวาปีก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับมาชมปรากฏการณ์ บั้งไฟพญานาค
ได้ข่าวว่ามีลอยโคมกะลาด้วยเหรอคะ
ที่หนองคายเขาเรียกว่า กระโปะไฟ
กระโปกไฟกระโปก
ลอยกระโปะ
กระโปก
กระโปะนี่เป็นภาษาอีสานถ้าภาษากลางเขาเรียกว่ากะลา
โอ้ กะลา
ของมะพร้าวนะฮะเขามาตัดครึ่งแล้วก็ใช้ไอ้พวกเทียนพวกอะไรลงไปแล้วไส้ วันที่สี่ ลอยไปแล้วสองหมื่นดวงสองหมื่นกระโปะ ส่วนวันนี้ ห้าหมื่น
โอ้
มันจะสายน้ำแม่น้ำโขงจะระยิบระยับด้วยกระโปะไฟ
เริ่มจากไหนครับท่านรอง
จากวัดมีชัย แล้วแต่ว่ามาลงที่ไฮโศกนี่แหละครับ แล้วก็ กระโปะไฟนี่ทำโดยชมรมชาวเวียดนาม
โอ้
ช่วยกันทำนะครับก็ทำเป็นครึ่งปีเหมือนกันนะกว่าจะได้ทั้งหมด เจ็ดหมื่นกว่ากระโปะนะครับประมาณนั้นครับ
เจ็บ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ดาว
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไปเที่ยว ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะจะล่องเรือไปพระธาตุล่าหนองกันค่ะ วันนี้เรามีแม่เป็นนายกสมาคมมาด้วย เราไปสัมภาษณ์แม่กันดีกว่าไหมคะ ไป
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เวลาเขาปัก สมอเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
รบกวนสอบถามนึงเนี่ยเรากำลังจะไปไหนกันคะเนี่ยไปทำอะไรเอ่ย มีดอกไม้เต็มเรือเลย
อ๋อ เรากำลังไปทำพิธีบวงสรวงก่อนที่เราจะลอยกะลาลอยกระโปไฟ
ค่ะ
อ่าตอนนี้เรากำลังไปอ่าพระธาตุละหนอง เพื่อเพื่อบวงสรวงพระธาตุละหนอง
ค่ะ
เสร็จแล้วเรากลับมา กลับมาที่อ่าวัดหายโศกแถวแถวนั้นฮะเราบวงสรวงพระแม่สองนาง
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งแล้วเราค่อยเริ่มไป ปลูกเรือปลูกเรือด้วยกัน เก้าลำแล้วก็เริ่มลอยกะลาลอยกระโปไฟค่ะ เมื่อสมัยก่อนเขาจะเอากะลามาแต่ง
ค่ะ
แต่งแล้วก็มาลอย วันออกพรรษา ทีนี้เขาก็รักษาประเพณีมาแต่ไม่ทำไม่เยอะ
ค่ะ
แล้วทำเองอย่างนี้ไส้ไส้ไส้เทียนนี้จะใหญ่ จะไม่ดับ
ค่ะ
อืม
สามชั่วโมงจะอยู่ในแม่น้ำลมก็ไม่ดับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชมฮ่าฮ่า
แกะสลักก็สวยงามเลยนะคะเนี่ยแกะสลัก
อันนี้แกะสลักมือด้วยเหรอคะ
ค่ะแกะสลักมือน้องมีน้องคนหนึ่งเขา พิถีพิถันหน่อย
รู้สึก
แต่ แต่เดิมๆของเราทำน่ะไม่มีแกะสลักหรอกพี่นะแต่บางอันเฉยๆอ่าบาง
อ๋อ
ใช้เวลาเหมือนกันนะคะเนี่ยมาแกะสลักด้วยอะไรด้วยแสดงว่าทำด้วยความประณีตและพิถีพิถัน
อัน ค่ะ ค่ะ เพื่อเพื่อบวงสรวง
ใช่เพื่อบวงสรวงแม่น้ำโขงพญานาคใช่ไหมคะ
ค่ะ เพื่อบวงสรวงแม่นะ อ่าเพื่อ
พุทธบูชา
บวงสรวงพระธาตุ ค่ะแล้วก็ส่วนกะลาเนี่ยเราลอยเพื่อบวงสรวง อ่าแม่น้ำโขงแม่น้ำคงคาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยลอยเยอะสวยมากสวยตอนทำมาห้าปี
ค่ะ
ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีคนมาชมเยอะ
เพื่อ
Amazing
อยากให้
รายการเที่ยวไปมูไปจะได้เห็น
มากเลย ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
เพื่อรายการของเราใช่ไหมคะ
ราย รายการนี้มาถูกจังหวะมาก
ค่ะ
<laughs> มาได้ลงเรือเราทำมาห้าปีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่
ค่ะ
ต้องใช้เวลา
ฝากเชิญชวนให้มาเที่ยวเทศกาลนี้กันเยอะๆดีกว่า
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านมาชมแล้วก็อธิษฐานไปด้วยก็ได้ เพราะพวกเราทำนี้เศษเทียนนี้ก็จากวัด จากวัดต่างๆนะเศษเทียนจากวัดต่างๆเราเอามาหล่อมาหล่อทำแล้วก็มาลอยเนี่ยทุกคนก็ตั้งใจอธิษฐานด้วย
ค่ะ ค่ะ